ໄປມາໃສດັກເຮົາດັກດູໃດດໍ อดยกับสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะพี่น้องเนาะโดยสบายดีสามีโดยกับสบายดีสบายดีพ่อพี่น้องเบิดสุขุสุขคนเด้อโดยเนาะว่ามื้อนี้คือแต่งตัวงามอีกลายเฮ็ดวุยนวยอยู่แล้วปะเนี่ยว่าถ้าไนอนพี่น้องางานผูกเชนไอส์อ่าถือว่าเป็นงานอ่ามงคลบมพฝ่นเนาะงานมงคลอ่างานมงคล ียนเพิ่นเนาะพี่น้องอือจบพี่นองแต่กายก็เลยปลูกแขนฮักฟันโดยเพราะว่าพากันมาตั้งแต่3:00นตื่น2:00นเฮตื่น2:00นมาฮอดที3 0นางนอนเลยก็ถือว่าบตาก็เอิ้นเพิ่นนนําลุงเนาะพี่น้องเนาะอ่าพี่อายบตาเอิ้นลุงเนาะโดดๆเพราะว่าบตาน่ะยังยังบ่ฮู้ไผได้ว่าไผเป็นไผมเอิ้นป้าเอิ้นลุงอเะ้นมาเรยอีแล้วเนาะเอิ้นบ่เฒ่าแม่เฒ่าเบิดแล้วเนาะ เขามีเล um. ุงก uh ็ค um. ือไอ้ของท่าพเนอะป้านก็เก่าใหญ่อยู่แล้วเก่าใหญ่แม่คนกอยู่ที่แหละยู่บ้านพคนทรายเมืองกะซอนมิหานนรอพี่น้องมีทางสวรสด์นชีที่แหละโดยโอ้คือคือนี่นะเป็นไอ้ของท่าโพแม่แบบเพิ่นเป็นไอ้กกเลยบ่เนี่ยไอ้กกก็เลือผู้เดียวนี่แหละเพราะว่าป้าท่าพเป็นลูกหลานเนาะก็มีไอ้ผู้นเดียไปผู้ได่มกาซ้อนป้ากาเสีย ลุงเนาะลุงพเพิ่นม้าตะเฮียนพี่น้องก็มาปลูกแขนฮับควันะนะจังได๋กะทางมอสูเพิ่นก็เข้าไปได้เด้นะดอเนาะเราในจุดโบราณการไปเสรเนาะพี่น้องเนะาะเข้าไปเบิง่งไปชมบรรยากาศข้างในพุ่นล่ะโอเคเนาะพี่น้องตอนนี้กะ,ะเริ่มเข้าสู่อิธีพี่น้องเลยมอสูดคนกับกาลังสูดควันห้กําลังให้พรพี่น้องกัพี่น้องก,องก็เริ่มมาหลายได้เด้อพี่น้องเนาะ ผู้ใดมาก,ก่อนก็ผูกก่อนผู้ใดมาหลังก็ผูกลังพี่น้องเลยแต่ว่าอบอุ่นมื่อนี้เนาะพี่น้องป้าตาก็เป็นเธอแรกได้พี่น้องที่ได้เ,เข้ามาเฮือนของปะเถ่าหญ่เนานะพี่น้องได้ยินได้าสามีเพื่อนว่าลงไปเฮือนนะเขาลุงแต่ว,ว่าสามีเพื่อนนี่เชิญลุงพี่น้องป้าตาเอินอนปะเถาป้าตาบอกเคยมาเนาะพี่น้องเนาะไปะยังบอกว,ว่าผู้ใดเป็น บ่เฒ่าใหญ่แม่เฒ่าใหญ่แล้วก็ลุงใหญ่ป้าใหญ่พี่น้องเอ้ยก็เอิ้นบ่เฒ่าแม่เฒ่าเอิ้นป้าเอิ้นลุงเบิดแล้วเนาะพี่น้องหากว่าเว้าผิดพลาดประการใดเว้าบ่ถกกราบขอโทษอนําพี่น้องเอ้ยะเบิ่งชมบรรยากาศไปนํากันเนาะ

ເດດຫຼານທີ່ແກ່ຫັມເດດຍ

kita กปันติสิเสตะตติุตตะยะสิเกตะ kita ครับก็เป็นบทที่เหมือน

ไม่กลัวเพื่อนมาปนมาหากันเพื่อนไม่กลัวเพื่อน ตตาสิเปลี่ยนมือกล้องนอพี่น้องนอให้ชาวเมย์เพิ่นเป็นคนเข้าไปผู <s <S ้นฮะโอเคเนาะแต่ว okay, ่านี่ก็ว่างเลย ขอบุญเนาะพี่น้องเนาะญาติพี่น้องมาพบหน้าขบตาพี่น้องเลยเพราะว่าบ่าวตากะบ่าวคอยผู้เนาะว่าผู้ใดเป็นภัยพี่น้องเลยมีแต่ว่าพอเถ่าม่เม่าเิดสุขชนพี่น้องนี่เป็นพี่น้องทางสาวเมย์เพื่อนเนาะพี่น้องเนาะ เเอามาแต่หแต่เฮียนพี่น้องเอ้ยอยู่ดีนี่แห้งูได้หับวัเนาะพี่น้องปาตาก็บ่ได้ใชไม้กันสั่นแล้วก็บ่ได้ใชไม้แน่พี่น้องเสียงอาจสิบ่ดังแน่เด้อเนาะเพราะว่ามาแต่อ่า3:00นเช้าเนาะมื้อเช้านี่พี่น้องเอ้ยยังบ่ได้ยังไดจับเอาฮอดมุมฮอดไม้ แตงกษีเป็นกระเทาใหญ่เนาะพี่น้องเนาะลุงเสือขาวยกมือสุดนะพี่น้องกระเทาใหญ่เป็นอ้ายของเท่าพ่อเนาะแบบตาเกินลุงเนาะผู้ที่เพิ่นผูกแขน ามาผูกปลิมาตะเฮียนนี่ก็เป็นลุงของบอต้าพี่น้องเลยมีแต่พอเ่าเม่เท่า,าแล้วก็ป้าลุงเบิี่น้องบอต้าบอกว่าเออผู้ใดเป็นป้าผู้ใดเป็นลุงผู้ใดเป็นเม่เท่าพอเ่าพี่น้องเลยมีแต่เอิญพอเ่าเม่เท่า,าเอาิญป้าเอาิญลุงเบิดนี่แหละเนาะ พี่น้องกำลังเอ่มาโฮมพี่น้องเลยอากาศข้า <c ười> นนอก สิไปนั่นบ่บัน

บรรยากาศข้างนอกจักแมนผู <rapidement to Darwin> <FR> ้ใดเป็นหน้าไอ้เท่าพอเท่าเป็นป้าเป็นลุงง่อยเยอะอันนั้นด้กว่าจักแมนผู้ใดเป็นหน้าไอ้กุ๊บเป็นผู้ใดเป็นลุงไงป้าไงเนาะ 100ลูกมาสุขนะคือบริษัท <laughs> บ่าตาบ่ตาคิดว่าอ่าเพิ่นผู้นั้นอาจสิเป็นลุงลุงใหญ่เนาะพี่น้องว่าเบิ่งเพิ่นคือสิเป็นอ้กพี่น้องเอ้เพราะว่าบ่ตายังบ่ฮู้ว่าอ่าโตเฒ่าเนาะเพิ่นมีลูกจักคนจไดพี่น้องเ้ แม่นบ่หามเบาถ้าว่าผู้นั้นเป็นลุงใหญ่บ่นาะว่าฮะอ๋ออันนั้นลุงใหญ่บ่ใหญ่แท้เพิ่นน่ะคือพี่น้องบ่แลอ่ว่าัน่่นน่ะว่าอันอแม่นอ้ายเพิ่นเป็นลุงใหญ่บ่ตาอาซ้ายนนไอ้กกเลยล่ะว่โอ้บ่ตาเดาถูกอยู่จ้ะเนาะพี่น้องเพราะว่า โอ้พ oh, ok. oh ิ่นในมีลูกชายชามชายอ๋อ้าวๆนะมีสองสาวมีสาวชายบัดรบัดบัตลูกสาวเพนในเป็นมีปะอ๋อเป็นไทยไทยค่ะใคเพิ่นคือพ้ากันอ๋อนั่นแหละเนาะพี่เนาะว่าตาว่านั่นเนี่ลุงใหญ่ว่าแล้วก็นั่นก็ป้าเนาะพี่น้องป้าใหญ่นี่ลองลงมาพูดนี่ยเนาะอ๋อลูกหล่าโอ้แสดงว่าเพิ่นมีแต่ลูกชายเอาต้อยบัดอ่ะบัดทั้งพอ ทางนี้บัดมาแต่ผู้หญิงโอ้ยมาดอกไม้ผู้ชายเดพี่น้องเออน้อพี่น้องเนาะอือๆๆผู้ชายนี่เด้อผู้หญิมีแต่แม่เฒ่าพ่อเฒ่ามีแต่ป้าแต่ลุงมีแต่นี่เบิดพี่น้องเลยนะบ่ตาบ่ฮู้เด้อว่าผู้ใดเป็นผู้ใดจังว่าเนาะมีแต่เอิ้นป้าเอิ้นลุงเอิ้นอเฒ่าแม่เฒ่าเบิดนี่แหละขนาดามีจักสิฮู้หรือบ่นี่ อ่าบุนกับนายกลับมาเล่เนาะอ่าทั้งนี้แล้วก็จะออกไปพี่งเง้ย พี่น้องเนาะบอตา่าคือกันหน้าตา,าแต่พอแ้่ก็ลูกลามชมว่าลูกลามเนาะพี่น้องค่ล้กัน คือขาไป้างน่ได้ผูกให้เอ้ยอันให่ย่งนับผูกแขนจะทรงทรายคนต่างหากขอบคุณทุกท่นนั่นเพิ่งจะใกล้สิออกจะได้หันเนาะนี่ถุงน้ำอนนี้เบริษัทอกคนหน่งค่ะคุณส่งมา เออเออเออเอ๊ะอ้ขอนักเพินเลยพี่น้องเพินนี่คือกันสุดรลอยแต่ว่าแต่ว่าแต่พอนี่เป็นน้องอยู่แต่ว่าเพิ่นบัดถูกเรียกว่า ออ้ทางนี้เนาะเห็ดเห็ดไหนเห็ดนายีกั้เอ้ยบัดบัดบัดสามีบัดจีเทากเอ้ยลนี่มีลูกนเอง้อ

<cười> hả bạn <laughs> này <laughs> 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 因为它比你比较小，所以。

ปดนนอี้ัอกลนไ่ปามไปดามไปามไปเรื่อนไให่า่านีกทวปุอซิเเลยเนาะปะจะเดียวพาออกไปข้างนอกนาะพีน้องอเน ตรงยาจักว่าเพื่อนที่ใช่ไก่นี่จักเนาะอ่าเพื่อนที่ใช่ไก่อันว่าขวันให้อาจารย์มาจักอืมโอเคเจ้ว่าคนก็เริ่มอ่ายอยมาเลยได้น้องพี่น้องอ่าอยู่ข้างนอกผมได้อ่ายัง บริบทเท่านี้ได้นี่พี่น้องเนาะเดี๋ยวสิพาเราออกไปเบิ่งข้างนอกแลเนาะเดินเพื่อนเพื่อนนี่กว้งครับขนาดเนาะแบบเพื่อนใส่หูอ เผ่าบ้านเพื่อนผู้มาบใหญ่พี่เนาะเนาะนาคายุมัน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 บูดื้อนี่ตีบตีบเขากับบัวล้มเถอะมีอ่างัวปินหมูปินแล้วก็ขระปุ้นอ่าหนุนคักพี่น้องเลยอ่าเถอะคักคัดคัดเนาะ ะจังไดก็คือว่าอะไรพี่น้องเลยการแสดงความยิ้มุกดีใจน้ำลุงเพื่อนมือนี่อ่ะมีอย่างว่าว่วเจ้าเทียเจ้าหูเนาะปล่อยบัวหูได้วันนี้ใดบอได้บอกแล้วพี่น้องอ่ะนี่กัผูกแขนอ่าไอ้เนาะไอ้สองคนมาแตเฮียนมาแต่เวียดนามกับจีนเนาะสองคนเพิ่นเฮียนจบมาพร้อมกันก็ะปุกแขนพร้อมกันเนาะพี่น้องเดินกลับมาแสดงความยินดีน้ำไอ้เพิ่นเนาะผูกคอต่อแขนเนาะขับกวนพี่น้องเลยก็เพิ่นมาแต่เฮียน อาคนเพื่นตั้งแต่ที่เกิดปีพูดตั้งแต่เป่าย์ปีตั้งแต่ปี2 0 1ที่จะมีนักกจกรรมาได้ะโดยโดยอาขอให้นักทีการงานเพิ่นบานนี้เจริญราบลือคงเรืองไปมือหน่ะได้เป็นเจ้าคนนายคนเนาะอาสาธุพี่น้องนะจังได้กะคือจะได้ขอตัวจบคลิปบานนี้เนาะพี่น้องเนาะจัหน่อยเพิ่นเปิดตู้ขึ้นมานี่โอ้ยว้าวุ่นเลยได้หนิสาธะได้เนาะวันนี้เนาะแมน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 โดยอเนาะสบายดีโดยพี่น้องเนาะ